ลิ้นติดโปร 67 go เวสต์เกต แชมป์ ชนาธิป ร่วมก๊วน ก้อง ท็อป ตะลุยชิมของอร่อยรวม 100 ร้านดัง อร่อยเว่อร์เบอร์ต้น แค่ตลาดเปิดวันแรกคนก็แน่นเอี๊ยด ต้อนรับต้นเดือนสิงหาคมในงานลิ้นติดโปร 67 อิ่มหนำสำราญ ทำเอาคู่หูเพื่อนซี้ ก้อง ปิยะ และท็อป ดารณีนุช ยิ้มแก้มแตก และวันนี้ยังได้หนุ่มหล่อแชมป์ ชนาธิปมาร่วมก๊วนตะลุยชิมช็อป ยิ่งเพิ่มดีกรีความร้อนแรง เต็มที่ชมชิมทุกบูธ ตลาดคึกคักตั้งแต่วันแรก ซึ่งจะจัดตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 6 สิงหาคม 2567 จัดเต็มความอร่อย ณ ลานโปรโมชั่นชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสต์เกตค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้งานเปิดวันแรกนะคะสื่อมวลชนแล้วก็แฟนคลับของลิ้นติดโปรมากันเยอะแยะขอบคุณทุกคนนะคะ วันนี้ก็ต้องแชมป์ก็ให้เกียรติมาร่วมงานในวันแรกด้วยเลย เป็นไงบ้างคะงานน้องแชมป์
ใช่ครับพี่ก้อง เมื่อกี้ผมแอบส่องๆแล้วร้านค้าเยอะมากพี่ก้องแบบน่าจะเป็นร้อยล้านเนาะ
100 ร้านค่ะ1,000 กว่าเมนูเลยค่ะแชมป์ค่ะโอ
โอ
แชมป์ระวัง้
้
อีนี่มันจะกินหัวอยู่แล้วลูก
ครับ เอ้ย
ก็ตกใจหันไปยังกลัวเลย
หัวยิ่งเล็กๆอยู่เนาะ
เออไม่แต่100
หัวอะไร
ล้าน
หัวนี่ไงศีรษะนี่ไง
อ๋อ โอเค
แต่100 กว่าร้านค้าก็ไม่ซ้ำนะเพราะว่าดิฉันอยู่มาตั้งแต่ตอนคุณเปิดบูธครั้งแรกอะจนปัจจุบันนี้มีร้านหมุนเปลี่ยนเวียนแล้วร้านเก่าเจ้าประจำก็เยอะ
ครับ
ใช่บอกก่อนนะคะถ้าเกิดใครนะคะอยากทานอาหารอร่อยอร่อยแล้วอยู่แถวนี้นะคะหรือไม่ต้องอยู่แถวนี้ขับรถมาก็ได้ขึ้นทางด่วนมาแป๊บเดียวเองค่ะงานจัดที่ไหนคะน้องแชมป์ค่ะ
ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับชั้น1นะครับผมตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่6สิงหาคมนะครับ
ง่ายๆเลยแค่7 วันนะคะจากวันนี้ก็เหลือแค่6 วันเองถ้าไม่มาแล้วจะเสียใจบอกเราทุกร้านนะน้องแชมป์นะถ้าเกิดแชมป์ไปซื้อเนี่ยราคาจับต้องได้และมีโปรโมชั่นทุกร้านค่
ใช
ถ้าบอกว่าจะ
ะ
่
มาจากพี่ก้องสามารถเซ็นลงชื่อพี่ก้องได้
ได้เลย
ได้เลยแล้วเดี๋ยวพี่ก้องมาตามจ่ายให้
สำหรับแชมป์เนี่ยอยากไปร้านไหนแชมป์ไม่บอกของพี่ก้องเลยพี่เซนที่บอกทุกแชมป์ร้านของแชมป์เลยค่ะ
แต่ฉันไปตามจ่ายเองนะใช่ไหม
เดี๋ยวเอาแชมป์ต้องจ่ายเองค่ะ
ไม่ถ้าเกิดอยากจะหาของที่กินเป็นเรื่องของขายกินยากนะคะของแปลกๆของอร่อยมาลิ้นติดโปรแฟร์คุณไม่ผิดหวังแน่ๆแต่ขอให้เดินให้ทั่วนะเพราะบางอย่างเนี่ยเป็นเจ้าเก่าเจ้าประจำบางทีเราไปหากินแบบไปไม่ทันบ้างหรือว่ามัน
ครับผม
โอ้โห
ไกลบ้างมาที่นี่ได้ครบเลย
แล้วเดี๋ยวฉันไปกินก๋วยเตี๋ยวน้องเฟิร์สนะว่าอะไรกระพงก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อยมากก๋วยเตี๋ยวต้มก๋วยเตี๋ยว
พี่เฟิร์ส
ลำเพย
น้ำตกอาลำเพยแล้วก็มี
เอ้ยลำพาย
ลำพาย
แหม
แล้วก็มีเนี่ยนะน้ำพริกนะคะของคุณบรรษาทองวิเศษ
มันก็ไม่ทัก
ครับผม
แล้วก็มีเยอะแยะมากมายหมูสะตงหมูสะเต๊ะลูกชิ้นปลาอร่อยมาก
แล้วมีของหวานด้วยพี่ก้องใช่ไหมแล้วก็มีเครื่องดื่มอีกพวกน้ำส้มพวกอะไรอย่างงี้มีหมดเลย
เยอะ มีโอ้ยครบหมดทุกอย่างเลย
แชมป์มีอะไรมาขายไหม
ผมมาเคยขายตอนช่วงโควิดครับแต่ช่วงนี้หยุดไป
เดี๋ยวมาขายเดี๋ยวพี่มีงานหนึ่งมาขายนะ
เป็นงานดาราเลยนะ
เดี๋ยวพี่ออนมาขาย
ได้เดี๋ยวให้พี่สาวมาขาย
เอาวันนี้อะไรครับน้องแชมป์ค่ะ
วันที่31กรกฎาคมก็คือวันนี้นะครับผมถึงวันที่6สิงหาคมนะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ
ค่ะ
สิ้นเดือนนี้จนถึงประมาณต้นเดือนหน้าไอ้ต้นอาทิตย์หน้าเนาะ
ที่
เซ็นทรัลเวสเกต
ชั้นหนึ่งนะครับชั้นหนึ่งคือใครที่ ไปทำงานแล้วกลับมาเหนื่อยๆก็มาแวะซื้อกับข้าวกลับไปฝากลูกฝากหลานฝากคุณพ่อคุณแม่ได้
แค่ 7 วันนะคะ
ครับผม
ราคาสินค้าจับต้องได้และมีโปรโมชั่นทุกร้านค่ะ
อารมณ์เหมือนมาเดินแบบตลาดนัดแต่ว่าติดแอร์นะเดินจิ้มนู่นกินนี่เสาร์อาทิตย์มากับครอบครัวนะกินได้ครบทุกอย่างไม่ได้แบบบางทีเราเข้าร้านร้านเดียวนะยังไม่คุ้มกับมาลิ้นติดโปรแฟร์เพราะอาหารมันหลากหลายหมดทุกไม่ว่าจะชาตินะคะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นอาหารแต่ละภาคมีหมดอ่ะ
ครับ แล้วเห็นว่าพี่ก้องกับพี่ท็อปเอาใจสายมูด้วยใช่ไหมครับ
คาวหวานครบ อ๋อ
มีด้วยมีหมอดูด้วยค่ะ
ใช่ไหม
เพราะว่าถ้าเกิดซื้อสินค้าในงานเราครบ500 บาทนะคะ ดูหมอฟรีค่ะเลิศไหมล่ะ
ครับ
เลิศ
แล้วไม่ต้องใช้ใบเสร็จเลยนะครับแค่เอากับข้าวที่เราซื้อหรือขนมเนาะ
ไปให้ดู
ไปให้ดู
เหรอ
แล้วเขาจะประเมินจากตาเห็นเลย
หมอดูอยู่ตรงไหนอ่ะ
ข้อมูลแน่นเนาะ อยู่ตรงกลางโซนเนี่ยค่ะ
<laughs>
อ๋
ข้อมูลมึงแน่นดีนะ
พี่เก๋บีมาอย่างดี
อ โอ้มีหมอดูด้วยโอ้ดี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 
ใช่ใช่ครับ
มีหมอดูหมอดูเจ้าดังเลยนะคะคุณขา
แล้วมีอะไรอีกแชมป์มีอะไรพี่ยังไม่รู้เลย
มีหลายอย่างค่ะ
ว่าหมดแล้วนะ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวมีอะไรอีกเดี๋ยวผมต้องเดิน
โอ้
survey ก่อนแล้วเดี๋ยวผมมาโม้ให้ฟังอีกรอบหนึ่ง
แล้วบอกเลยมาที่นี่เข้าห้องน้ำสะอาดนะอุ้ยเข้าฟรีด้วยคุณก้อง
อ่า
อ๋อแน่นอนค่ะในห้างค่ะ
ครับ
คุณก้องเขาเหมาโซนไปแล้วเดินสะดวกเดินสบาย
ค่ะ
ครับ
เมตานิวส์ ครบสดทุกข่าว